สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็มาอยู่กับช่อง Phoenix Play Story นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเล่นเกม Mini World นะคะที่ เพิ่งอัปเดตเมื่อกี้นี้นะคะก็ก็คือเมื่อวานนี้มันจะอัปเดตแต่มันไม่อัปเดตเพิ่งมาอัปเดตเมื่อกี้คือเมื่อกี้เพิ่งจะมาอัปเดตนะคะนี่คือโหมด ศูนย์จุดห้าหนึ่ง นะคะ เราได้อัปเดตเป็นที่เรียบร้อยนะคะเราจะเอ่อลองไปเข้าเกมดูนะคะจะไปที่ป่าดงดิบนะคะนี่ป่าดงดิบเดี๋ยวเราจะลองไปดูนะคะป่าดงดิบจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะแล้วเราก็จะไปสำรวจของด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ
A few moments later.
บรรยากาศก็มันจะเป็น แบบนี้นะคะแต่เราก็จะไปดูของก่อนนะคะก่อนที่เราจะไป อะไรอ่ะ มีผลไม้ไม้อาเบอร์ ต้นกล้าพุ่มไม้ ต้นกล้าอาเบอร์ ต้นกล้วยเฮ้ยมีก้านกล้วยด้วย พุ่มไม้เหรอ ละอองดาว ไม้ แล้วเอ้ย ใบป่าดงดิบ มอส เฮ้ยมีกล้วยด้วยอย่าบอกจะมีลิงนะ เอ้ย อันนี้มันคืออะไรกล่องเนี่ยจะมาให้เราดูของใช่ไหมใช่ นี่ทุกคนมันมีลิงด้วย โอ้ my god น่าสนใจมาก <laughs> โอ้ยดีนะ เฮ้ยอะไรอ่ะ อุ๊ย เดี๋ยวนะไหนลองเราส่องลองใส่ดิ มันก็แบบ ช่างเถอะเราลองใส่ไปก่อน อันนี้เดี๋ยวเราจะมาทดสอบกันก่อนนะคะเขาไม่เคยใช้นะคะเพิ่งจะมาเล่นวันนี้เนี่ยแหละค่ะ นี่ เราลองใส่ปีกดิ อืมอันนี้คือบูมแมลง เราจะ เฮ้ย อะไรอ่ะ เหมือนนกแดงนกฟีนิกซ์ก็คือชื่อเรานี่เองเดี๋ยวเราลองมาโหมดนี้ดิ ไป เฮ้ยมันแรงอะไรขนาดนี้ เมื่อกี้ลองตีมันแล้วนะเอ้าหายไปเฉย เฮ้ย what เราจะลองวิอะไรอะ อะไรอะ ที่จริงก็รู้แล้วนะคะแต่ไปไปดูพี่อาร์ตมานี่แหละ ก็คือทำเป็นแบบเล่นๆว่าเอ้ยมันไม่รู้อะไร <laughs> บูมแมลงใช่ไหมลองโยน อือเถอะ อะ มันไปนอนต้นไม้ มามา มันต้องโยนไกลเปล่า หนึ่งสองสาม เอ้ย ไปติดกับต้นไม้อาร์เบอร์เฉย มันไปไหนอ่ะ โอเคค่ะทุกคนเรามาอยู่กับไม้กระทาแล้วนะคะนี่คือคาถาสายไฟเดี๋ยวเราลองดิ อึ๊ะ เออ เรียกอะไรไม้เท้าพิษเหรอไหนลองดิ ไม่เดี๋ยวนะที่นี่มันมีหิ่งห้อยด้วยเหรอ ไม้เท้าฟื้นฟู ไม้เท้าเออก็จะมีไม้เท้าไม้เท้าธรรมดา ไม้เท้า โอ้โห ขนาดนั้น ไม่ไหนก่อน มีอะไรอีกไหม เอ็ม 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 ข้างล่างไม่มีอะไรใช่ไหม โอเค อะไรอ่ะ นี่มีเตียงถุงนอนด้วยเหรอแล้วถุงนอนอันเก่ามันอยู่นี่ อะไรอ่ะมีอะไรบ้างอ่ะ เอิมวันนี้อาจจะทำคลิปเอิมช้าไปหน่อยนะคะ อะไรอ่ะ ผลเทพเจ้างู เอ้ยเดี๋ยวนะหนูคุ้นๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปลอง เดี๋ยวเราลองไปดูตรงแท่นนั้นก่อนนะคะ แท่นตรงนั้นอาจจะ อาจจะมีบอสเปล่า เอออาจจะมีบอส ต้องมาดู เออ และไอ้ผาฉันจะไปหยิบกับเบอร์เอ้ยไม่ใช่อันที่มันเป็นหิมะอ่ะเราทำไมต้องไปหยิบมันนะทุกคนเราทำไมเราไปเผลอกดตรงนั้นหรอ นั่นอะแท่นตรงนั้น มันต้องมีอะไรแปลกๆเดี๋ยวเราจะรอ ไป ดูไม่รู้ว่า มันจะมีอะไรเปล่าเฮ้ย โอ้ยแบบนี้ก็ดีสิ เราลอง อุ้ย จะตาย ช่างเถอะไม่เป็นไรระเบิดระเบิด อ้าวสวัสดีบัตรไปที่จริงเราก็ต้องเอาทองฟรีตรงนี้ก็ได้นะถ้าสำหรับคนไหนที่แบบนี้นะ เขาเรียกว่าอะไร ถุงนอนใช่ไหมเดี๋ยวเรารอให้มันตอนกลางคืน แล้วเรานอนท่าไหนนะ อุ้ย เอาไม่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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออ ลองนอนดูดิ เอ้ยกดไม่ได้ เอ้ย กดไม่ได้เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยว เรานอนยังไงเนี่ยทำไมเรายืน อะไรอ่ะเมื่อกี้เรายืนเพื่อ เอ้า เดี๋ยวเรามาลองดูแบบหมูประจนภัยกันก่อนนะคะ เราจะลอง เอิ่มทุบอันนี้ บอนมอสคืออะไร ฮะ ไม่กล้วยด้วยกินก่อนหิว เวลาหิวทุกคน บอนมอสเหรอ เฮ้ย ลิง ลิง อุ้ย มันมีกระทาอะไร อุ้ย ลิงน่ารักขนาดนี้อ่ะ เดี๋ยวนะ ให้มันเชื่องได้ไหม เราสามารถให้มันเชื่องได้ไหมทุกคน เราจะลองเอากล้วยสองอันมา เราเอาอันนี้ก่อน นี่ไง ถ้าเป็นอันเนี้ย ก็ได้ กล้วยสองอันเลยเหรอเราจะให้กล้วยเขาเยอะๆเลย นี่เขาได้เชื่อง อันนี้คืออะไรอะ ทางลัด อ๋อ ก็ดีอยู่นะ ชอบแบบ ชอบรายละเอียดของ Mini World นะ มันจะแบบสวยๆ เอ้ย แบตหมด <laughs> เราจะลองสำรวจป่าอีกรอบหนึ่งนะคะทุกคน โอเคนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะมา ลองสำรวจตรงนี้ก่อนนะคะ เอิ่ม จะเก็บให้หมดเลยนะคะรำคาญ เอิ่ม มันเดี๋ยวเราสิ่งที่เราแนะนำนะคะก็คือปลูก แต่ที่จริงแล้วสิ่งหนึ่งที่เราจะไม่ให้ทำกับลิงก็คือ ห้ามฆ่าลิง เข้าใจไหมคะ เออ เข้าใจแล้วนะ คนไหนเล่น Mini World อยู่อะ คนไหนแบบ มีเสือด้วยทุกคน ถ้าเราเอาเสือมา ว้าย เสือมันจะกัด ว้าย ยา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  นี่อยู่ไหนอะ มันจะมีอีกตัวนึง ลืมไปว่าบินสูงได้ทุกคน จะบินไปถึงไหม อ้อ โอ้โห เป็นแบบแก้ไขยาก เออได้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  นี่ทุกคนเราชอบมากเลยอะป่าดงดิบอะคนไหนชอบก็อย่าลืมคอมเมนต์มานะ แล้ววันนี้นะคะเราก็ต้องแค่นี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ อย่าลืมกด Subscribe ให้ ช่อง Phoenix Play Story นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายทุกคน เดี๋ยวทำคลิปใหม่นะ